รื่องเข้าบ้าน
เฮ้ย วิ่งออกหลังบ้านเลยลูก
วิ่งออกหลังบ้านนั้นมันจะได้เตะเจ้าของบ้าน
ไม่เอาสิลูกพ่อยังไม่อยาก
ไอ้สาย สายเว้ย สายเว้ย
เฮ้ย โกงคอเป็นไก่ขันเช้ามืดเชียว มึงอ่านป้ายไม่ออกไอ้บ้านพญาศรีใสนรงค์อ่ะ
อ้าวก็จะ
เฮ้อมึงนักเลงไงหรือถือว่าพวกมากลากกันมาหาเรื่องเฮ้อมึงจะเอายังไงมึงจะเอาไงเฮ้อ
อ้าว ทำไม เอาไง
เอา
ขึ้นมาสิวะ
เอามึงวิ่งมาใหม่เนี่ย
เอ้า มันต้องแบ่งกันกินตีนเยอะเลย
กูบอกให้วิ่งออกหลังบ้านไม่ใช่มึงวิ่งขึ้นบ้าน
แล้วตีนอวบๆทั้งนั้นเลย
กูยังไม่หิว
น่ากินจังเลย
ไม่กิน ออกหลังบ้านเลยเอาไปเผื่อพวกคนสวนมัน
เหรอ
อย่าเอาตรงนี้ไม่เอา
เวน
มึงนี่เนาะ
ลุงมันจะมีเรื่องมาลุง
ลองดูที่ใช่ป่ะลุง
มึงเรียกไงไอ้ใส
ก็เรียกไอ้ใส
มึงเป็นใครยายมาเรียกไอ้ใส
เป็นเพื่อนไอ้ใสไปบอกทำไมจะเรียกไม่ได้ก็เป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวเป็นเพื่อนกับพ่อพญาศรีใสนรงค์
ใช่
พอโทรแล้วก็ไม่บอกตั้งทีแรกนึกว่าคนอื่นขอโทษขอโทษขอโทษเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
เอาเหรอ
ไอ้หนู
ฮะ
ไอ้หนูมาหาลุงนี่ลูก
โอ้โหไอ้เบิร์ดแก่นี่
ไปบอกไอ้ใส บอกว่าพระยาสัจจา กับหลานๆมา
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
โอ้โหแล้วก็ไม่บอกอีก ไว้หนวดเนาะ
<laughs>
แล้วคนที่พามาจะจำได้ไหมนะ
ใครอะไรเดี๋ยวเนี่ย
ว่าไงอ่ะ
ไอ้ใส
เฮ้ย มึงไม่ได้จิกกระบาลอย่างงี้ยังไงอะลูก
เรียกอย่างที่เขาบอกมาเขาบอกให้มาบอกไอ้ใสเพื่อนพ่อที่โวยวายน่ะ
ใครวะ
พญา สัจจา
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเตะเลย
เอาทำไมล่ะลูก
ด่าหนูไหมฮะ
ไม่ได้ด่าพ่อเป็นเพื่อนรักกันมาก
เหรอ
ตอนเด็กๆก็นั่งเรียนโรงเรียนเดียวกันนั่งโต๊ะชนกันเรียกกันสั้นๆมันเรียกพ่อไอ้ใสไอ้ใสพ่อเรียกมันไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นะลูก
เขาเรียกพ่อไอ้ใส มันเรียกพ่อเรียกมันไอ้สัตว์ จังไรทั้งคู่
ทำไมล่ะลูก
เอาไง
เอางี้ไปข้างนอกเลยไปบอกเลยว่าไอ้สัตว์ไอ้ใสเชิญเข้าบ้าน
โอ้โหกูกระดากปากจังวะ
ไปเถอะลูก
ไอ้งานเดี๋ยวจะหาว่าลิเกเขาด่ากันนะทีมันเครียด
ว่าไงหนู
ไอ้สัตว์
ด่าเลยอะฮะ
ไม่ได้ด่า ไอ้ใสให้ผมมาเชิญไอ้สัตว์เข้าบ้าน
มันบอกอย่างนี้เหรอ
อะ
ไปบอกมันด้วย ถ้าไอ้ใสไม่มารับ สัจจาหมายเข้า
นี่ ไอ้สัตว์งอนซะแล้ว
ไปเลย
ไอ้ใสเว้ย
เอาจะมาเรียกจิกกระบะไอ้ใสยังไงเนี่ย
ไอสัตว์เขาสั่งมา
ว่า
ถ้าไอใสไม่ออกไปรับไอสัตว์ ไอสัตว์เขาไม่เข้าโว้ย
นี่ถือว่ารับราชการใช่ไหมถือยศถือศักดิ์ปล่อยให้มันยืนอยู่หน้าบ้านน่ะไอ้หนูไม่ต้องไปรับมาเรามาร้องเพลงกัน
ไม่ได้ ใสเป็นเจ้าของบ้านต้องออกไปรับสัตว์ สัตว์เขาเป็นแขกสัตว์มีธุระอะไรใสรู้ไหมก็ไม่รู้ต้องออกไปรับสัตว์เข้าใจไหมทำไมออกไปรับสัตว์เนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงสัตว์กัดหมาเราทำไง
หมากัดสัตว์
หมากัดสัตว์ทำไง
ขอบใจมากลูกที่เตือนพ่อนะลูกนะ
ไปรับ
โอเคโอเค
ไป
เปิดประตูแป๊บนะลูกนะ
โอ้ ประตูดังจังไรเลย
ไอ้สัตว์
ไอ้ใส
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยไอ้ทิศครับไอ้ทิศไปเอาน้ำมากระเต่งดิ
ทำไม
สาบจะได้แยก
เฮ้ยไม่ใช่หมา
เหรอ
คน
แม่
ไม่ใช่หมา
โอ้โหกลายเป็นยังหมา
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้แกไอ้ใสเพื่อนรัก
ไอ้สัตว์เพื่อนเอ้ย
สัจจา
สัจจาเพื่อน
มึงเรียกให้เต็มเต็ม
นี่เราไม่ได้เจอกันหลายปี
ไม่หลายปีเลยแหละเพื่อนเอ้ย
โอ้โหเดี๋ยว
หน้าคุณ